สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับ เพื่อนๆครับวันนี้ผมมี นมทั้งหมดสามตัวนะครับก็จะเป็นนม สด ยู เอช ที นะฮะแล้วก็เป็นนมข้นจืดหรือว่าครีมข้นจืดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนมสดพาสเจอไรส์นะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำเมนูชานมเย็นนะฮะ ก็จะใช้วิธีการชงเนี่ยก็คือจะใช้แนวทางการชงทั้งหมดสามแก้วเลยนะครับแก้วแก้วแรกนะครับก็จะเป็นนมสด ยู เอช ที นะครับผมแล้วก็แก้วที่สองก็จะเป็นนมข้นจืดหรือว่าครีมข้นจืดนะครับเพื่อนๆแล้วก็แก้วสุดท้ายก็จะเป็นนมสดพาสเจอไรส์นะครับ ก็ในส่วนของแก้วเสิร์ฟนะครับผมใช้แก้วเสิร์ฟขนาดยี่สิบออนซ์เลยนะครับวันนี้เป็นไซส์ พี่ใหญ่เลยนะฮะสำหรับ การชงเมนูชานมเย็น ทั้งหมดสามแก้วนะครับเพื่อนๆก็วันนี้จะใช้ เครื่องชงกาแฟนะครับในการสกัดน้ำชาเหมือนเดิมครับเพื่อนๆส่วนปริมาณใบชาเราจะใช้เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำทีละตัวนะครับผมก็ ผมจะใช้ใบชาอยู่ที่สิบกรัมนะครับเพื่อนๆหรือประมาณช้อนโต๊ะกับอีกนิดๆนะครับช้อนโต๊ะกับอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ใช้ตัวด้ามชงหรือว่าฟิลเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ single shot นะครับเพื่อนๆนี่ ตัวนี้ผมจะดึงน้ำชานะครับออกมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับเนื่องจากเป็นแก้วขนาด ยี่สิบสองออนซ์นะครับผม ตัวใบชาที่ผมใช้ก็จะเป็นใบชาแดงอินโดนะครับ อ่าตัวนี้ผมจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณสิบวินาทีนะครับเพื่อนๆเพื่อให้ตัวใบชามันบานเนาะแล้วก็สีกลิ่นมันจะได้ออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับผม โอเคครับผมเราได้น้ำชาหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรแล้วครับผม โอเคครับเนื่องจากใบชามันละเอียดนะครับผมจะ กรอง สักนิดนึงนะครับผมเพราะว่ากลัวตัวตะกอนหรือว่ากากชาเนี่ยมันจะ ลงไปในตัวน้ำชาตอนที่เราชงนะครับ เดี๋ยวเราสกัด ทั้งหมดสามแก้วเลยนะครับ เราค่อยปรุงพร้อมกัน โอเคครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ได้น้ำชาทั้งหมดสกัดมานะฮะก็ได้ทั้งหมดสามแก้วแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วแรกนี้ผมจะปรุงแบบใช้นมสด ยู เอช ที นะครับแก้วที่สองก็จะเป็นใช้ นมข้นจืดนะครับเพื่อนๆแก้วที่สามเนี่ยก็คือจะเป็นนมสดพาสเจอไรส์นะครับ ก็เดี๋ยวในลำดับแรกเนาะเดี๋ยวเราจะต้องปรุงความหวานลงไปก่อนนะครับผมจะใช้นมข้นหวานนะครับเพื่อนๆสี่สิบมิลลิลิตรเลยเนาะ ทั้งหมดทั้งสามแก้วเลยนะครับ การสกัดน้ำชาปริมาณน้ำชาทั้งสามแก้วก็เท่ากันนะฮะ เพียงแต่ว่าก็จะแตกต่างกันแค่ นม นมที่ใช้ในการ นมจืดนะฮะที่ใช้ในการปรุงนะฮะ ใช้นมข้นหวานนะครับเพื่อนๆ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับผม เนื่องจากตัวนี้มันจะเป็น แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับเราต้องเผื่อความหวานหรือว่าใครจะจะเพิ่มความหวานมากกว่านี้จะใช้เป็นพวก น้ำตาลลงไปด้วยก็ได้ครับให้มันหวานชุ่มคอนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆต่อไปปรุงนมจืดเลยครับก็ตัวแรกจะเป็นนมสด ยู เอช ที นะฮะใช้ สี่สิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะครับผม โอเคครับแก้วที่สองก็จะเป็นนมข้นจืดหรือว่าครีมข้นจืดนะครับตัวนี้นะครับ เราจะดูถึงความแตกต่างของสีด้วยนะครับว่านมแต่ละชนิดมันทำให้ สีของ ชา นมเย็นเราเนี่ยที่ชงไปเนี่ยมีความ แตกต่างกันยังไงก็พูดตรงๆก็คือมันจะทำให้เราทำให้สีของชาเราซีดหรือว่า drop เรื่องของสีลงไปมากน้อยแค่ไหนในแต่ละตัวนะครับ โอเคครับตัวที่สามนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นนมสดพาสเจอไรส์นะครับตัวนี้นะครับ แก้วที่สามเลยใช้ปริมาณเท่ากัน ชงส่วนผสมให้เข้ากันครับตอนนี้ผมมองจากตาเปล่านะครับ ตัวที่สีจะเข้มกว่าเพื่อนก็คือจะตัวที่เติมนม พาสเจอไรส์นะครับนมสดพาสเจอไรส์นะครับตามมาด้วยตัวนมสด ยู เอช ที นะฮะแล้วก็เป็น สุดท้ายก็จะเป็นสีแก้วกลางก็จะเป็นนมข้นจืดนะครับตอนนี้ผมตักน้ำแข็งแก้วยี่สิบออนซ์นะครับ แล้วก็จะเท ชานมเย็นเราลงไปแก้วแรกจะเป็น ส่วนผสมที่ใช้นมจืดของนมสด ยู เอช ที นะครับ นี่นะฮะ แก้วที่สองนะครับก็จะเป็น นมข้นจืดหรือว่าครีมข้นจืดนะครับเพื่อนๆ โอเค สุดท้ายก็จะเป็นนมสดพาสเจอไรส์ครับผม นี่นะฮะ ใช้สัดส่วนอัตราส่วนเท่ากันเลยนะครับทุกอย่างเท่ากันหมดเลย ต่างกันแค่ชนิดของนมจืดที่เราใช้ มองจากซ้ายนะครับเพื่อนๆซ้ายสุด คือนมสดพาสเจอไรส์นะครับตรงกลางคือนมข้นจืด หรือว่าครีมข้นจืดนะครับขวาสุดก็คือจะเป็นนมสด ยู เอช ที นะครับก็ซ้ายที่ใช้นมสดพาสเจอไรส์เนี่ยสีก็จะเข้มกว่า นะครับผมตัวรองลงมาก็คือจะเป็นขวาสุดนะครับ ขวาสุดที่ใช้นมสด ยู เอช ที นะครับเพื่อนๆสุดท้ายก็จะเป็นนมข้นจืดหรือว่าครีมข้นจืดนะครับแต่ว่าความเข้มหรือว่าความแตกต่างเนี่ย แทบจะไม่ต่างกันมากนะครับนิดเดียวนะครับเพื่อนๆมีความแตกต่างกันนิดเดียวนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันนะครับว่าทั้งสามตัวเนี่ยจะให้รสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆ ผมจะไม่ราดนมด้านบนนะครับผมเพราะว่าผมจะชิมรสชาติของชาแบบ เต็มๆเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาชิมทีละแก้วนะครับแก้วแรกนะครับตัวนี้จะเป็นนมสด พาสเจอไรส์นะครับในการปรุง ชานมเย็นเรานะครับ อืม นมสดพาสเจอไรส์มันจะได้ให้ กลิ่นของชาเนี่ยคือแรงแรงนะครับคือมันจะเรียวๆหน่อย แต่ว่าในเรื่องของความมันเนี่ย ผมคิดว่า เดี๋ยวต้องลองชิมอีกสองตัวดูก่อน อืม อ่ะต่อไปเป็นนมข้นจืดครับ นมข้นจืดเขามีรสชาติเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วก็คือ มันจะนัวที่ลิ้นนะครับมีความมันนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับตัวนี้จะมันนะฮะนมข้นจืดนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีความหอมความมันเป็นเอกลักษณ์ คือมันจะนัวๆนะครับเพื่อนๆรสชาติที่เราคุ้นเคยกันดี อ่ะตัวนี้อาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่ก็คือใช้นมสด ยู เอส ที นะครับ อืม จะคล้ายๆกับแก้วแรกที่ใช้นมพาสเจอไรส์นะครับแต่ว่ากลิ่นชาจะแรงสู้กับแก้วแรกไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็จะมีความเรียวๆเหมือนกัน ในเรื่องความมันก็จะมันกว่านมพาสเจอไรส์นิดนึงนะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆแต่กลิ่นเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาครับเพราะว่ามันเป็นนม ยู เอส ที นะฮะ ถ้าให้ผม ตัดสินใจนะครับในในทั้งหมดสามแก้วนี้ผมจะเลือกใช้นมข้นจืดนะครับเพื่อนๆในการปรุงเมนูชานมเย็นเนื่องจาก คนที่ดื่มเมนูชานมเย็นในบ้านเราเนี่ยจะชอบความมันความหวานหรือว่าความกลมกล่อม ซึ่งนมข้นจืดมันก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาคือมันจะมีความละมุนที่โคนลิ้นนะครับเวลาเราดื่มลงไปเนี่ยมันจะ smooth ถึงแม้ว่ากลิ่นของชาเนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันจะแรงสู้กับที่เราปรุงจากนม นมสดพาสเจอไรส์หรือว่านมสด ยู เอส ที ไม่ได้แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ย มันจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ อืม ให้ผมตัดสินใจตัวนี้นะครับนมข้นจืดนะครับอร่อยที่สุดเลยนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับอันนี้ผมทำลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับเพื่อนๆทำให้เป็นแนวทางเนาะ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะใช้แบบไหนหรือบางคนอาจจะใช้วิธีการ mix นมของสูตรของแต่ละคนก็ได้แล้วแต่นะครับหรือเอาเราอาจจะเพิ่มความมันจากครีมครีมเทียมก็ได้หรือว่าผงผสมเนี่ยก็ได้นะครับแล้วแต่ความ แล้วแต่สูตรใครนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็ทำไว้เป็นแนวทางนะครับผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ